ปฏิบัติการ FAKENEWS ปฏิบัติการแถลงข่าวลวงโลกยังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
เรื่องของกัมพูชานะคะที่พาทูตทหารผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ยลงพื้นที่ไปดูโอ้โหเป็นความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการจัดฉาก
ครับ อือฮึ อืม กลายเป็นว่าการให้ข้อมูลของกัมพูชากับทูตทหารผู้ช่วยทูตสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ ทำเอาคนไทยงงเลยครับ ว่าโอ้โหทำไมให้ข้อมูลได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆว่าเราโจมตีพลเรือนบ้างละเราโจมตีชุมชนบ้างละได้รับความเสียหายจากการใช้อาวุธต่างๆจากฝั่งไทยบ้างละโอ้โหทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แทบจะไม่เคยเห็นข่าวอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ
ก็คือในพื้นที่ที่เขาพาไปคุณผู้ชมค่ะจริงๆมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนซึ่งห้ามสร้างที่อยู่อาศัยสิ่งปลูกสร้างต่างๆแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยก็มีการให้ลูกเมียทหารมาสร้างเป็นชุมชนมาสร้างเป็นตลาด
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก่อนที่จะมีการปะทะเนี่ยก็มีการอพยพเนี่ยประชาชนกัมพูชาออกไปจากพื้นที่หมดแล้วทีนี้มันก็เหลือแต่บ้านเปล่าๆเหลือแต่โครงสร้างเปล่าๆทีนี้พอเกิดการปะทะเนี่ยมันก็ต้องเกิดความเสียหายแน่นอนคุณผู้ชม
อืม ครับ อืม ครับกับ กับอีกด้านหนึ่งที่ลวงโลกระดับโลกจริงๆเนี่ย เมื่อวานนี้ประธานสภาของกัมพูชาร้องไห้ แล้วก็โจมตีประเทศไทยบนเวทีโลกที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ บอกว่าถูกเราเนี่ยใช้อาวุธสงคราม อาวุธหนัก อาวุธเคมีก็ยังพูดอยู่เลยฮะ
แล้วบอกว่าเราเนี่ยทำร้ายโรงเรียน
อืม
โรงพยาบาลชุมชน
ครับ
อันนี้งงมากเพราะว่าเราไม่ใช่หรือที่โดนกระทำแบบนั้น
ครับ
คุณเอก
อืม จริง เนี่ยฮะ
มันมันเหมือนอยู่คนละโลกอะคุณผู้ชม
ถึงได้บอกลวงโลกจริงๆนะครับ ส่วนทางบ้านเราเองคุณผู้ชมครับ อัปเดตสั้นๆว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ที่จะมีการพาทูตทหารนะครับ ผู้ช่วยทูตทหารนะครับ ลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบดู แต่เราไม่ไปชายแดน เราไปดูจุดสำคัญเลยครับ โรงพยาบาล โรงเรียน
ปั๊ม
ปั๊มน้ำมัน พื้นที่ชุมชน บ้านเรือนพลเรือนประชาชนของเราที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของกัมพูชา
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป